เฮ้ยเกาะได้ เฮ้ยนี่ฉลามเป็นตุ๊กแก หลบกระสุนไง ปานรูปแบบที่หนึ่งห้าดาว โอ้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมตาลาเลโลตาลาลาโกโกติโลกาโกลาอุ้ยฉลามตัวเหลี่ยม แล้วฉลามทำอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้โหทำไมฉลามมันปวกเปียกเหมือนปลาแซลมอนเลยวะโคตรเหมือนปลาแซลมอนเลยแชท แล้วดำยังไงอะ เออดำน้ำโอ้ยว่ายเร็วได้แค่นี้เหรอทำไมมันต้องควงสว่านวะ มันบอกว่ากด E เพื่อกลัด เพื่อจอเพื่อจอ อืมเฮ้ยอุ้ยเรือล่มเรือล่ม มันกระโดดได้ไหมอะ มันกระโดดได้สูงกว่านี้ไหมอ่าไปเลยตาลาเลตาลาลาโคโกติโลโคโกลาเออเฮ้ยฉลามงำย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 ำ เฮ้ยกินเฮ้ย กินไม่ได้ กินไม่ได้ครับฉลามดิ้นมันกดค้างได้ไหมอะเฮ้ยหรือว่ามันกดค้างได้วะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงเฮ้ยติดดาวแล้วต้องเขียนโค้ดก่อนยำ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 มันกินได้สุดเลยไหมอะ น่าจะได้แค่นี้นะแบบฉลามเคี้ยวไม่ได้นะฉลามแก่เฮ้ยมันติดดาวอ่ะต้องเขียนในนี่ดิเอารหัสมาดิ มันต้องเขียนโค้ดว่าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแหลกทำไมมันแหลกขอกินอีกหน่อยขอกินอีกหน่อยครับอืมรสช็อกโกแลตตาลาลาตาลาลาเอ้ยทำไมผมได้กินแต่คนดำวะ <laughs> เฮ้ยผมอยากกินคนขาวบ้างอ่ะขอกินคนขาวหน่อยเขาเรียกว่ารสวานิลา เอ้ยทำไมเราเป็นสตรีมเมอร์ขี้เหยียดอย่างนี้ยูทูบเบอร์ขี้เหยียดจัดเฮ้ยโอ้ยรถพังรถพังมันพังรถตำรวจได้ไหมอ่ะทำไมรถไม่น่าพังอ่ะน่าจะเหมือนรถกล่องนมอ่ะ <laughs> ชนก็ยุบแล้วมั้งโอ้โห โอ้โหโอ้ยตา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 ยโอ้ยตายข้ามรถตำรวจลงมาด้วยเลยละกันไม่เอาแล้วไปแล้วจ้า ฉลามอย่างยวบฉลามโคตรมึนอ่ะเหมือนเรดาร์หน้าตรงจมูกมันพังอ่ะ โคตรมึนนี่หลบทำไมมันโดนทุกเม็ดเลยวะ กด M เพื่อดู map หู map อย่างใหญ่นึกว่า จี ที เอ ค่อยๆไปค่อยๆไปเราสามารถไปซื้อของได้ไหมเพราะว่า เฮ้ยมันมี <laughs> weapon store ด้วยเว้ยเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะไปตรงนี้แล้วกันคิดว่าเราจะโดนยิงไหมแชท มีบาร์เทนเดอร์ด้วยเหรอมี bar shop เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ที่มันตัดผมอ่ะเออไหนเดี๋ยวลองไปดูดิ เฮ้ยไปเร็วตันละลาตันละลาก็ก็เดียวก็ก็ลา ไหนวะร้าน เฮ้ยเราเลยร้านมาแล้วแป๊บนึงเลยร้านมาแล้วโอ้ยฉลามไวฉลามไวมากฉลามไวสุดๆเอ่อทางไปอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้คนไม่ตกใจเลยแต่ตำรวจตกใจแล้วนะอุ้ย เฮ้ยมันมันไม่เห็นมันไม่เห็น น่าจะร้านนี้นะลองไปกันก่อน ผมขอเข้าไปซื้อปืนได้ไหมเข้ายังไงเนี่ย อ๋อนี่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  ร้านซื้อปืน ซื้อสิกด E เข้าร้านก่อน <laughs> อุ้ยซื้อดาบสองพันโคตรแพงเลยแชท อ้าว มานี่มาโอ้ได้กินทีเดียวเอง ผมอยากเคี้ยวเป็นแน็กเป็น snack อะอืม มันก็ไม่ค่อยเพิ่มเลยนะ ถ้าเรากินซ้ำอะเออ มันไม่ค่อยเพิ่มอะแชท ต้องกินทีละคนเลย กินแบบคำเดียวอะกินทิ้งกินขว้าง เฮ้ย อันนี้จิตตก เดี๋ยวพาไปให้ที่ดีๆ ให้ไปต่างโลก ทุกทีนี่จะโดนรถชน แต่นี่ไม่ใช่ นี่คือโดนฉลามบก เฮ้ย กิน เฮ้ย ตูม โอ้โห ได้เงินพี่เรียบรู้งี้เราไปมงมันดีกว่า ตะละลาตะละลา ได้เงินเพียบเลย เพราะว่า ผมว่าเราไปพังของอ่ะ ได้ดีกว่านี่อีก ดีกว่ากินคนอีก เนี่ยเราสองพันแล้วเนี่ยเราซื้อดาบได้แล้วมั้ง ตูม ตูม ตูมสี่ ตูมสี่อ้าวไม่ตูมเออ ขับรถไปด้วยเลย อุ้ยหนัก อุ้ยไม่น่าไปทางนั้นเลย หนีก่อน ฉลามหนี ฉลามบิน วู้ควงสว่าน เฮ้ย มีธนาคารให้ปล้นด้วย เราต้องแบบ roleplay หน่อยไหมอุ้ยแล้วเล่นควันไม่เล่นควันไม่เล่นระเบิดนะครับ <laughs> โคตรขี้เกียจนี่อะไรอ่ะ โอ้นี่ไงร้านตัดผม ผมอยากตัดผมครับ มีทรงอะไรบ้าง โอ้ เอ้ย Afro Afro อุ้ย Afro โคตรแพงอ่ะ เออ Afro สี สีดำอ่ะมีไหม แบบไอกดตะปาว่า โอนากาลาอุโซ โคตรแพง นี่ สายแรกฉลามเอฟโฟ <laughs> โอ้ไรสาระเองวะ ฮะ ฉลามเอฟโฟ ไปแล้ว ไปแล้ว ควงสว่าน วูวูติดบุ๊ดติดบุ๊ดอืมชนชนชน รถพี่แรงไงน้อง โอ้สี่ดาวแล้วอะจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เราจะโดนตำรวจข้ามเนี่ย แต่ผมก่อนเลิกผมอยากได้อาวุธซะหน่อยอะขออาวุธซะหน่อยได้ไหม เฮ้ย ไปแล้วจ้า หุ้ย โคตรเร็ว เร็วกว่ารถ นี่ เร็วกว่ารถ ฉลามแฟลต วู้ วู้เฮ้ยทำไมตัวมันใหญ่อย่างวะ นี่ฉลามอะไรวะเฮ้ย คนไม่ตกใจเลย ขอกินหน่อยแล้วกัน แทะแทะมันเพิ่มเลือดไหม ไม่เพิ่มเลยไปว่า มันน่าจะมี เลือดแถวนี้ไหม มีปะ ไม่น่ามี เฮ้ย ไม่แอบอะไรตรงนี้จ้าพี่เห็นนะ ขอขนมขบเคี้ยวหน่อยยำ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 โอ้ยแหลกแหลกแหลกยำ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 ไม่เพิ่มเลยเลือด เราคาบไปด้วยตัวมันหนักอะ หนีดีกว่า ตำรวจไล่ไม่หยุดเลย เฮ้ยเรา เอ้ยไอ้งงๆนี่คืออะไรอะโอ้ยมี mission ด้วยเหรอ แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ยโอ้เลยมาไกลเลย เรากลับไป mission ก็ได้ เราต้องสวนกระแสว่ะ มาสวนกระแส เอ้ยปุ๊บนี่ติด boost ไปแล้วจ้า เร็วกว่ารถ เร็วกว่ารถนี่ชนด้วย อุ้ยอะไรอ่ะ ได้สองร้อยห้าสิบบาทเฉยหรือว่าเราแรงจัด เขาบอกว่า อ๋อ นี่มันเป็น quest นี่แชท ต้องไปซื้อดาบใหญ่ แต่ว่าดาบใหญ่เรายังไม่มีเลย เรายังตังค์ไม่พออ่ะ อุ้ยทำไมมัน lag จังวะ ภาพก็ไม่ได้อะไรนะ จี ที เอ ตอนเล่น จี ที เอ ผมยังไม่เห็นในนี่เลย แต่ผมไม่ได้เล่น FiveM นะครับ อย่าเข้าใจผมผิดไป เฮ้ย หันมามอง หันมามองอ๋อ ไม่เคยเห็นฉลามหรอตาลาลาตาลาลาเฮ้ย ตำรวจมา ตำรวจมา โอ้ย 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 ถ้าเราตายเราจะเลิกเล่น ตามสูตรเดิมเอ้ยศพมันไม่ respawn ได้หรอหรือว่าเพราะ lag หรือว่านี่คือเหตุผลที่ทำไมมัน lag จัง น่าได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาร้าน weapon ก่อนร้าน weapon อยู่ไหน เดินวนรอบเมืองเลยนี่ไง เฮ้ยดาบใหญ่เบรกเบรกเบรกก่อนเบรก ซื้อดาบใหญ่ก่อนสิ ฉลามใหญ่ เข้าร้านเอ้ยเข้าร้านเร็วเข้าร้านเร็วตำรวจมา ซื้อเลยดาบใหญ่ดาบชิมุเระอ๋อมันติดหลังนี่หรออุ้ยโคตรใหญ่นี่มันกัสกัสไปดาบปราบมังกร ปราบมังกรเลยดิ เฮ้ยนี่โคตรเท่วู้วู้วู้ วู้ ว้าวดาบปราบมังกร ดาบปราบมังกรจะตายแล้วโอ้ตาย ตายแล้วอู้หน่วยสวรรค์ก็มา ไม่ไหวแล้ว เออดาบปราบมังกร วู้อ้าวตายซะอาติดอาตายแล้วแล้วไม่มีเลือดให้หน่อยเหรอ Band-Aid อยู่ไหน Band-Aid เฮ้ยว้า ไม่โดนคนเลยเนี่ยเวียงติดต้นไม้ไปหมด เบเบดเบเบด เบเบดนี่ห้าสิบบาท โอ้ยติด เออฉลามคลั่งว้า โทษทีน้องเอ้ยไปสวนสนุกผมอยากไปเล่นสวนสนุกจังไอ้อ้วนนี่สิไอ้อ้วนพี่ขอกินพี่ขอเกี่ยวหน่อยเกี่ยวก้อยความสัมพันธ์ไง เกี่ยวก้อยไง มันไม่ฟันเลยมันดิ้นอย่างเดียวอะฉลามดิ้น อย่าดิ้นสิอย่าดิ้นอย่าดิ้นลิ้นพลัน ไปเลยจ้าพี่ไปเล่นสวนสนุกก่อนนะตำรวจอย่าตามมาเลยทำไมมันแหลกวะ คอมกระจอกเฮ้ยคอมกระจอกเฮ้ยเฮ้ยคอมกระจอกล่วงล่วงล่วงแม่ล่วงแล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ยโอ้โหเอ้ยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์มาเต็ม ไปละ ไปก่อนเฮ้ยถ้าผมตายผมจะเลิกเล่น ฉลามตัวนี้เราจะไม่ตายง่ายๆแต่ว่าเลือดแค่นี้เขาเรียกว่าการดิ้นรนครั้งสุดท้ายหมาจนตรอกนี่ฉลามจนตรอกฉลามจมน้ำด้วยรีบไปก่อนดีกว่า ขึ้นชายหาด ควงสว่าน ดาบป่ามังกรกระบวนท่าที่หนึ่ง เพลงดาบฉลาม ปานฉลามรูปแบบที่หนึ่ง คมเขี้ยวมฤตยู เฮ้ยคมเขี้ยวมฤตยูติดต้นไม้ หมุน แหลกแหลกมาก <laughs> โคตรแหลกได้สิบบาทเองอ่ะโอ้ยคมเขี้ยวมฤตยูบินแล้วจ้าฉลามบินอ้าวแหลกโอ้โอ้ เฮ้ยทำไมมันบินได้วะเฮ้ยถ้าผมขึ้นตึกได้มันจะเฟี้ยวมากเลย เฮ้ยเกาะได้เฮ้ยนี่ฉลามเป็นตุ๊กแก
ดิจิตอลดิจิตอล
หลบกระสุนไง ปานรูปแบบที่หนึ่ง
แบบดิจิตอล
ห้าดาวโอ้ ฉลามตัวนี้ตายแล้วครับ ตาลาลาตาลาลา